สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Red Demon นะครับ อันนี้มือแรกก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีเป็นรูบิเลียนนะ คู่กับเวทที่ทำให้เอา soul ขึ้นมือได้ครับ เราจะตั้งเป็นท่าไอ้คารามิตี้ได้นะ แล้วก็มีเป็นอุระระกับชีนิวด้วย ตรงนี้ไม่ค่อยดีตรงที่เราเริ่มหลังนะ แล้วเรามีอุระระแค่ใบเดียวครับ ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าอุระระถ้าเกิด deck เขาเป็น deck ที่แบบมีจุดสำคัญเนี้ยมันก็น่าจะพอหยุดได้บ้างนะ ก็ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับเป็นฮีโร่นะครับฮีโร่ก็ไม่ได้เจอนานนะอ๋อแล้วก็ตอนนี้ครับอยู่ที่ Plat หนึ่งนะกำลังจะขึ้น Diamond นะ ก็คงจะเจอ deck แปลกๆอีกประมาณหนึ่งแหละ ก็ตรงนี้ฮีโร่ครับก็เป็น E นะ search นะ ตรงนี้จากที่เคยคุยกับเพื่อนที่เล่นฮีโร่แบบช่ำๆมาเลยไงเขาบอกว่าตรงนี้มากตื่นเต้นนะ เพราะว่าจุดที่ควรจะขัดอ่ะคือตอนที่ไอไวออนนะครับตัวสีม่วงอ่ะวิชั่นฮีโร่อ่ะค่อยไปขัดตัวนั้นนะ จะดีที่สุด ตัวนี้ search ครับ search เป็นแอร์แมนนะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับผมมีอยู่ด้วยกับตันโกครับ ทิ้งแล้วก็ search Dark Fusion หนึ่งใบขึ้นมือได้เนาะเป็น Dark Calling ครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตอนนี้ เพราะว่าไอตัวพวกนี้ที่ออกมาครับมันไม่เดือดร้อนอะไรกับเราอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดวัดมอนก็ตัวต่อตัวครับยังไง deck เราอ่ะไม่ค่อยแพ้ใครหรอก ก็ตัวนี้เขาลงเป็นแอร์แมนครับแอร์แมนจะ search นะ search เป็นฟาริสครับ ก็ไม่เดือดร้อนเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เรารอขัดตรงที่ไอตัวไวออนจะออกมานะฟาริสครับทิ้งมือหนึ่งใบสเปรย์โอทิ้งเป็น Increase ด้วยนะ ตรงนี้เอฟเฟกของฟาริสครับ ถ้าการเป็น normal หรือ special สามารถเอา Vision Hero หนึ่งใบมาเสียบข้างหลังได้เนาะเสียบเป็น Increase ครับ Increase ก็ไม่เฟกครับ สามารถ tribute ฮีโร่หนึ่งตัวใช่แล้วก็เอามันขึ้น special ขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้าเกิดมัน special ครับ จะสามารถ special มอน V Hero ครับเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะ ตรงนี้ครับตจะต้องเป็นไอตัวไวออนละ เดี๋ยวเราขัดตรงนี้แหละ tribute ครับ special เอฟเฟกเลย จะ special นะครับเรามีอุลาครับ โยนเลย ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเขามีชีนิ้วน่าจะชุดใหญ่นะ แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับที่เขาไม่มีอะไรนะ ก็นี่เก็บไปครับ อ่ะทีเขาผ่านเลยครับ อ่ะอย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดไอตัวไวออนลงมาได้ครับ มันจะลำบากนะ เขาจะได้โม่ฮีโร่หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็มามีเอฟเฟกที่ว่า search fusion ขึ้นมือด้วย ทีนี้จะยาวเหยียดเลย ขัดตัวนี้ได้ก็ถือว่าดีครับ เพราะฮีโร่เขาไม่น่าจะไปไหนต่อได้นะเพราะดาวไม่เท่ากันด้วย ตัวนี้เขาผ่านเลยครับ เข้า turn จั่วเลย จั่วอุลาระมาซ้ำนะ ก็ถือว่าดีครับ ทิ้งอุลาระแล้วก็จั่วอุลาระนะ เพราะมือเราของเล่นครบมืออยู่แล้ว มีชีนิ้วด้วย ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราลุยเลยเหมือนเดิมครับลูเบเลียนนะ ใช้ล่อไปก่อนครับ search เป็นตัวโม่ขึ้นมา เป็นตาม combo นะ แล้วก็ไปต่อด้วยคิมสักกายาครับ เผื่อโดน negate นะ เราก็ยังมีรีโซเตอร์คอครับ เล่นต่อได้อีกยาวๆ ตัวนี้ search ครับเป็นคิมสันไกอานะ search เป็นโซลิโซเตอร์ครับก็ run ปกติเลย ตัวนี้เขาไม่มีอะไรขัดละ โบครับ ส่งลงหลุมแล้วก็สเปรย์เอฟเฟกเลยชี้โม แล้วก็ synchro ต่อครับเป็น Red Rising นะ ก็เป็นท่า Calamity ครับ ตามสูตร ชุบคิมสันครับ คิมสันสเปรย์สองตัว เป็นวิชั่นนะสองตัว synchro ต่อครับขึ้นเป็นสกาเลต แล้วก็เอฟเฟกของวิชั่นนะ search กับดักขึ้นมือเป็นเลโซนเอาไว้เล่น แล้วก็ไปต่อครับเป็นบิชอล เอฟเฟกของไอตัวสกาเลตครับ ตกหลุมสเปรย์ ตัวนี้ได้เอฟเฟกแถมเลยนะ ก็ที่บอกว่าถ้าเกิดมันตกหลุมด้วยการ synchro ครับ จะระเบิดมอนตั้งตีของฝั่งข้ามทุกตัวเลย ก็ระเบิดทิ้งไป เวลาเราตีเขาได้เจ็บเยอะๆหน่อยนะ ไปต่อครับ ตัวโม่ครับ รีมูฟเลย แล้วก็เอฟเฟกของ บิชอลครับดึงกลับมา ตรงนี้ยังไม่ต้อง run ให้จบนะครับ เพราะถ้าเกิด run จบอะ damage มันจะน้อยกว่านี้ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราตีเท่านี้แหละ เอา damage ก่อนแรงๆ เคลียร์ไปครับ แล้วก็ตีนะ เอา damage ครับ ตรงนี้เอฟเฟกของ Increase ครับ ถ้าเกิด เขาโดน Battle Damage หรือ Effect Damage ครับ สามารถเอามาแปะข้างหลังได้นะ แล้วก็เล่นนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเขามี Increase สองตัวใช่ไหม ถ้าเกิดตาหน้าอย่างเงี้ยเขาใช้นู่นนี่นั่นครับ เราจะใช้ชีนิวครับ ชี้ Increase หนึ่งตัวทิ้งมันก็จะ negate effect Increase ตัวอื่นด้วย สบายๆนะ นี่ยังไม่นับว่าเราจะมี Calamity ด้วยนะ ไปหลังครับ ก็ตีต่อเลย เขาจะเหลือแค่พันห้านะ เสร็จปุ๊บ main สองครับ ไปต่อเลย ก็ ขึ้นเป็นลูบิเลียนครับ เอฟเฟกต์ตัวโมนะ โมใบสั่ง synchro แล้วก็ลูบิเลียน เอาไปได้บีมาแปะ แล้วก็เซตเป็นชีนิวกับ เลโซนะ เผื่อไว้ ตัวที่ของจะเยอะมากๆครับ ตาหน้าเขาจะโดน Calamity ใช่ไหม แล้วก็น่าเสียดายไม่มีใครโดนรีมูฟนะ เราก็จะมีเป็นชีนิวใช่ปะมีแบตเตอร์บีด้วยช่วยยิง แล้วก็เลโซนนะ เผื่อได้เล่น เอฟเฟครับเลโซนนะ เอาใบสั่ง synchro มาแปะครับ ตรงนี้ต้องห้ามลืมนะสำคัญมาก แล้วก็เอฟเฟกของ Red Dragon ครับ ตัวที่ไม่ตีจะถูกทำลายครับ เรามีโซลิโซเตอร์นะ รีมูฟการทำลายได้ แล้วก็ draw phase ครับ ตามสูตรนะ กด text เลย synchro ออกเป็น hot red ครับ Calamity แล้วก็ตอนนี้ เนื่องจากที่เราไม่มีไอคิมสันไกอาร์นะ เราต้องเอามาขึ้นมาครับ เพราะงั้นเราใช้เป็นวิชั่นเป็น chain หนึ่งครับ แล้วก็ hot red เป็น chain สองนะ hot red จะได้ไม่ติด missing resolve เลย เอฟเฟกติดปุ๊บก็ วิชั่นครับ search เป็นคิมสันไกอาร์มา จะได้ครบบอร์ดตาหน้านะ ไม่หนึ่งครับ อันนี้เขาลงเป็น ไวออนครับ แปลว่ามีไวออนบนมือนะ แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าของเราครบกว่านะ บอร์ดเราเต็มสูบ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับที่อุราระเราหยุดเขาได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดอุราระหยุดไม่ได้เงี้ย แล้วโดน full board มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะฝ่าออกไปได้นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูรีเดฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฮีโร่เมื่อกี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อหลายรอบครับ ว่ามันเป็นเทรนแปลกๆนะเขาใส่ หกสิบ ใบกันหลาย deck มากฮีโร่หกสิบ ใบเนี่ยไม่เคยเจอนะ เพราะว่า มันจำเป็นจะต้องรีดของให้มันขึ้นมือหรือเปล่านะ การที่ใส่ หกสิบ ใบนี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะประมาณไหนเลย ก็ดู main deck ครับ ใบแรกเป็นเนออนนะสองใบเลย แล้วก็เป็น Dark Angel ครับไอเดียเป็น combo นะที่ว่า ห้ามเราเล่นเวทใช่ไหม แล้วก็เป็น Maxi ครับ Maxi สาม Cross Keeper Increase ครับ แล้วก็เป็นอุระระสองนะ ใส่ต้อง หกสิบ ใบนะ มีที่ใส่อุระแค่สองใบเอง ตัวหอกครับ Airman ไวออน แล้วก็ Shadow Mist ไอกัปตันโกเมื่อกี้ครับ Liquid แล้วก็เป็นฟาริสสามครับ มาริเชียสแล้วก็เป็นไอฮอร์เนสเนออส อันนี้ก็เป็นตัวสปีดเนออสตัวใหม่นะ บูดีด้วย พอเขาเล่นเป็นไอ้นี่มั้งดีฟอร์ดอะเหมือนถ้าเกิดเล่นคู่กันจะเก่งอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ไม่รู้ครับฟิวชั่นเสือนักรบ แล้วก็เป็นมิราเคิลสอง E ใส่ใบเดียว แปลกมากๆนะ deck ฮีโร่ใส่ E ใบเดียว แล้วก็ฮีโร่อะไรครับสามเลย Dark Calling ครับ แล้วก็เป็น Destiny Fusion นะ เรียกสุดเก่งออกมา แล้วก็เป็นพัดเก่าครับ นี่คืออะไร E N Shuffle ไม่เคยเห็นเลยนะ แปลกๆเหมือนกัน แล้วก็ Default ครับ ใส่สามใบนะ คิดว่าน่าจะเล่นตัวนี้เป็นหลักแหละ บูดีนะ มันว่าไงเหมือนจะเก่งใช่ไหม ถ้าการไป activate สามารถ search ไอพาร์มาที่ขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าเกิด control อยู่ไอตัวพาร์มาจะได้เฟกเนาะ จะไม่สามารถจั่วได้ในช่วง draw phase อาจจะเก่งก็ได้มั้ง ฝั่งข้ามไม่สามารถเล็งเป้าการ์ดอ๋อก็คือการเล็งการ์ดทุกใบเนาะ ถัดมาก็เป็นไอพาร์มาครับ ก็คือไอคนนี้นะบูดีนะ ที่เขาควบคุมอยู่ครับ พลังจะเพิ่มร้อยหนึ่งตามจำนวน monster ในหลุม แล้วก็ไม่ถูกทำลายด้วยการเอฟเฟกต์โอ้ก็อาจจะเก่งนะเพราะตัวที่ยืนอยู่ก็เป็น skill drain ใช่ไหม แล้วก็มีการเล็งด้วย แล้วก็การทำลายใช่ป่ะ น่าจะเก่งสุดๆไปเลยนะ น่าจะสู้ยาก ถัดไปก็เป็นมาร์คเชนครับ ชี้นิ้วสองครับ ชี้ดำหนึ่งแล้วก็เป็น Droplet นะ แล้วก็เป็น Imperm ใบเดียว Favorite Contract ครับ แล้วก็เป็น Red Reboot น่าแปลกมากๆนะ ที่ไม่ได้หกสิบใบครับ แต่ว่า hand trap นี่ เรียกได้ว่าไม่ครบเอาซะเลยนะ ไม่รู้กันว่าฮีโร่มันใช้ของเยอะขนาดนี้หรือเปล่า เอ็กต้าก็เป็นพวกฮีโร่ตามปกตินะ ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck ฮีโร่นะครับ เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองครับ ตานี้เริ่มก่อนบ้างนะ พอทอยเหรียญชนะครับ ตานี้ มือแรกนี่ถือว่าไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ามันก็พอมีท่าเล่นได้แหละครับ เพราะมีรูบิเลียนใช่ แล้วก็ไอ้นี่มันก็ ทำนู่นนี่นั่นได้บ้างแหละ ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ main หนึ่งเอฟเฟกต์รูบิเลียนครับนำไปก่อนเลย ตรงนี้ด้วยความที่มือไม่ดีครับ ถ้าเกิดทิ้งปุ๊บ แล้วโดนอุราระตัดตรงนี้คือแตกเลยไปต่อไม่ได้ละ ทิ้งครับ อ่ะไม่โดนนะ search เป็น แมกนามัสครับ เพราะตัวนี้เดี๋ยวเราต้องรีมูฟเล่นนะรีมูฟทิ้งนะ เพราะตอนนี้มือเราไม่ค่อยดีครับ รีมูฟเลย แล้วก็เอฟเฟกนะกด text end phase จะได้ search หนึ่งใบขึ้นมือ ตรงนี้เราใช้เฟกของโบอาร์ฟีครับทิ้งมือหนึ่งใบแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะแบบคุ้มๆครับควรจะใช้แบบส่งไอ้ลงหลุมไปนะเราจะได้เล่นเป็นท่าที่เป็น Red Rising ปกติได้แต่ว่าตรงนี้อุลระเราเยอะแล้วครับเราก็เลี้ยงดีไว้นะเผื่อได้เล่น ส่งเลยสเปรย์ครับแล้วก็วิชั่นนะวิชั่นเห็นมอนมืดห้าดาว up ครับสเปรย์ได้ แล้วก็เอฟเฟกของโบนัสฟรีครับกดเทคเลย ทีโมครับ โมเป็นโซนนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ normal เลยครับแล้วก็ปั๊บดาว เป็นลดดาวไอแมกนามัสนะเพราะเดี๋ยวเราจะชุบโซลิโซเตอร์ขึ้นมาเล่นใช่แล้ว synchro ขึ้นแปดแล้วก็ขึ้นเก้าต่อได้ Red Rising ครับ แล้วก็เอฟเฟกเลยชุบครับ แล้วก็เอฟเฟกของวิชั่นก็จะได้ search เวทกับดักขึ้นมือ resolve เลย จะเป็นคลิปสักไออาร์ครับเพราะยังไม่ได้ใช้นะ ชุบครับ ตัวรีโซเตอร์เมื่อ normal หรือ special สามารถ search มาเลเวลสี่หรือต่ำกว่าขึ้นมือได้ search เป็นซิงคอนครับเพราะเดี๋ยวเราจะ synchro คู่นี้ขึ้นแปดใช่ไหมแล้วก็ยิงลงไปขึ้นเก้าเป็น hot red negate หนึ่งที ไปต่อครับเป็นสกาเลต แล้วก็ synchro แล้วก็ special ซิงคอนครับตรงนี้โดนเป็นนิบิลูครับก็ถือว่าเขาค่อนข้างเมตตาเรานะเพราะว่าจริงๆมันขึ้นเชตั้งแต่ตอนแรกครับถ้าเกิดเขาโยนก่อนที่ไอ้พวกนี้จะลงอ่ะ เราจะไม่เหลืออะไรเลยนะแต่ว่าด้วยความที่บอร์ดเราตั้งได้ประมาณนึงครับแล้วโดนนิบิลูตรงเนี้ยก็ถือว่ายังพอเล่นต่อได้บ้าง ทีวิเลย เอฟเฟกต์ขึ้นครับเอฟเฟกต์ของซิงคอนครับจะได้เก็บพวกรีโซเตอร์ในหลุมขึ้นมือได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกาเลครับ ออกจาก field ได้ special หนึ่งตัว resolve เลย synchro ครับเป็น Red Red Dragon Archfiend แล้วก็เอฟเฟกต์ของซิงคอนรีโซเตอร์ เก็บเพื่อนมาขึ้นมือครับ เป็นวิชั่นนะครับเพราะว่าสองดาวใช่พอวิชั่นลงปุ๊บ synchro ต่อเลย เป็นบิทอลครับ พอบิทอลมันจะ เอาไอ้นี่ยัดใช่แล้วก็ยิงการ์ดฝั่งข้ามได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวตาหน้าครับ end phase เราจะใช้เมตามัส search ใช่ป่ะ search เป็นดุยตัวก็ได้ถ้าเกิดเขาเล่นเป็นแสงมืดครับเราก็รีมูฟของเขาใช่แล้วก็ใช้เป็น ไอ้บิทอลเนี่ยครับริมเอาการ์ดในมูโซนฝั่งข้ามยัด deck negate ได้ด้วยนะแล้วก็มีอุระละน่าจะพอช่วยได้บ้าง ตัวนี้เราปักเป็นคิมสันไกอาครับ ก็เทคเลย search เป็น red zone ครับ เพราะตัวนี้เราจะได้มีแบบทางออกหลายทางนะเพราะถ้าเกิด เขาตั้งบอร์ดนี้ที่เราต้องเคลียร์ครับเราจะเปิด red zone ใช่ไหมแล้วใช้เป็นดุยซูมครับ รีมูฟไอ้สกาเลนี่ออกใช่ไหมแล้วใช้ red zone ดึงกลับมาครับแล้วพอเขากระดุกกระดิกใครครับ red zone จะยิงการ์ดได้ใบหนึ่งด้วย น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ เคยฝ่ายครับเม็ดหนึ่ง โอ้เป็นลูนิกนะ เลยจะเชื่อไม่ได้เจอตั้งนานนะลูนิกแล้วลูนิกเนี่ยด้วยความซวยครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ฮะเพราะว่า ถ้าเกิดจะเอาแบบถ้าเราแบบรู้ล่วงหน้าใช่ไหมเราก็เปิด red zone ตั้งแต่ก่อนเขาจะกระดุกกระดิกเลยเลยแล้วก็เล่นพวกดุยซูเงี้ยแล้วก็ดึง ไอ archfiend กลับมาครับพอมี archfiend อยู่เนี่ยไอเอฟเฟกของโซจะได้รีมูฟการทำลายได้ครับแต่ว่า เราไม่มีทางรู้อยู่แล้วนะว่าเขาจะเล่นอะไรครับเพราะงั้นก็ ซวยไป บิทอลก็โดนยิงฟรีนะ รีมูฟสองใบด้วยนะ รีมูฟโดนเป็นอิลลิแมทกับรีโซเตอร์นะ ก็ช่างมาแล้วกัน ตรงนี้ เอฟเฟกของคีมสายไกอาครับ ถ้าเกิดมี monster บนสนามถูกทำลายด้วย battle หรือการเอฟเฟกสามารถ special Red Dragon Archfiend หนึ่งใบจากหลุมได้ ก็คือจะสามารถชุบคู่นี้ขึ้นมาได้ครับ ใครก็ได้นะ พอชุบเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปิด rest zone ใช่ เราก็จะพร้อมยิงอีกทีหนึ่ง สมมติว่าเขาเป็น Runick เนี่ย เราก็สามารถยิง field เขาได้ด้วย น่าจะเก่งใช้ได้อยู่ โห ซ้ำซ้อนนะ โดน destruction ครับ มือค่อนข้างดีนะ ถือใบยิงมอน special ฮะ แล้วก็ถือจิ้มหลังด้วย จิ้มทีนี้ก็อาจจะดีก็ได้บางที่เราไม่ได้รีบร้อนเปิด rest zone ครับ เพราะว่า rest zone เนี่ยยังพอช่วยเราได้อยู่บ้างนะ เขาจิ้มไอ้นี่ไปปุ๊บเดี๋ยวตาหน้าเรา search ใหม่ก็ได้ เพราะว่าไอ้นี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ rest zone เก่งกว่านะช็อตอย่างนี้ ตอนนี้จิ้มเสร็จปุ๊บเรา chain ต่อเลยครับ rest zone เพราะน่าจะปลอดภัยละ resolve เลย ตัวยีครับ โอ้ยิงไม่ว่านะ ยิงไม่โกรธเท่ารีมูโดสองไปนี้นะ เอาเรื่องสุดๆ รีเกนกับบีดนะ ก็คือแทบไม่ไม่เหลือท่าให้เล่นละ แต่ว่าน่าจะพอได้อยู่มั้ง อ้าว ไม่ได้เป็น Runick นะครับ เป็น generate เฉยเลยนะ แปลกมากเป็น generate กับ Runick เหรอ ไม่เคยเห็นคู่นี้มาก่อน ก็ตอนนี้เป็นตัวเล็กครับ ก็สั่ง speed สองนะ tribute generate แล้วก็ special generate level เก้าได้ เฮ้ย เรามีอุลาลาครับ สบายนะ แล้วก็ตรงนี้แหละ ตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้โยนในเกตน้องฮุกกินซะหน่อย resolve เลย ก็ไม่ special ใครนะ เซตหนึ่งครับ ตัวนี้เขาทำท่าจะผ่านครับ แล้วก็ทำไว้ก่อนเลย เป็นโดยส่วนครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้ rest zone นะ ดึงบิทอลกลับมาเล่น ดึงกลับมาเลย แล้วก็ผ่านเลยครับ เข้า turn นะ โจเลย โจเป็น vision นะ vision ดีมากๆครับ ตอนนี้ special ได้ฮะ special เสร็จปุ๊บ synchro คู่นี้ ขึ้นเป็นแปดดาวเล่นต่อได้ด้วยนะ แล้วก็มีท่านู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ เปิดก่อนเลยครับ เราใช้เป็นบิทอลนะ ดึงมอนใน move zone กลับมาครับ ตอนนี้เราจะดึงเป็นโบนัสฟรีนะ ตัวนี้เขาใช้อะไร boss fight activate generate field จาก deck อ๋อ active field ปุ๊บ แล้วก็จั่วหนึ่งใช่ แล้ว field เห็นเราจั่วหนึ่งใบ เขาจะได้ special generate หนึ่งตัว แล้วก็สร้างโทเค็นนู่นนี่นั่นนะ resolve เลยแปะ field ครับ แล้วก็เราจั่วนะ แล้วก็บิทอลดึงกลับมา แล้วก็เอฟเฟกของ field ก็ถ้าเกิดมีการ add การ์ดขึ้นมืออ่ะ จะได้ special generate หนึ่งตัวได้ เอาไปตัวดำนะ ไอ้ดำนี้ก็น่ารำคาญนะ negate ได้ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต่อครับ ถ้าเกิดเห็น generate ลงสร้างโทเค็นมากเท่าที่ทำได้ อ่ะตัวนี้จะยุ่งยากนิดหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากระดุกกระดิกอะไรเพิ่มเนี่ย ไอ้นี่จะสามารถ tribute สองตัวครับ เพื่อ negate ได้นะ แต่ว่าพลังเราใหญ่กว่าครับ เรามีบิทอลนะ แล้วก็มีลูกหินของเขา ก็ตีทิ้งไปก่อนเลย เคลียร์ไปจบๆไป ตัวนี้จะเข้า battle ครับเขามีเป็นไทอาร์ตนะ ไอ้นี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะ มันบอกว่า tribute เทพใช่ไหม up to สามตัวครับ special ลงมาได้ และได้เอฟเฟกตามจำนวนเทพที่ลงมาได้นะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดเขา tribute แค่สองตัวเงี้ยอาจจะลำบากได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวบิทอลจะ negate ใช่ไหมเขาจะใช้เอฟเฟกของตัวดำครับ tribute อีกสองคนที่เหลือเพื่อ negate เราได้นะ แต่ว่าด้วยความที่เขาน่าจะโลภไปหน่อยครับ เพราะว่ามัน tribute สองตัวได้ยิงหนึ่งใบใช่ไหม tribute สามได้จั่วสองครับ ถ้าเกิดเขาลงสำเร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ลงปุ๊บยิงหนึ่งแล้วก็จั่วสองด้วย ก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่มีกระสุนให้ไอตัวดำนี้ negate นะครับ เรามีบิทอลนะ ยัดหลุมเราครับ เข้า deck เลย ยัดปุ๊บทำลายทิ้งครับ ไม่ negate นะ พอยิงทิ้งปุ๊บก็ไม่ได้ลงครับ ไม่ได้ลงก็ไม่ได้จั่วไม่ได้ยิง ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะ แล้วก็ตีทิ้งครับ เคลียร์บอร์ดไปเลย และนี้ด้วยความที่เป็น field ครับ field ค่อนข้างน่ารำคาญนะ ถ้าเกิดมันยังเหลืออยู่เนี่ย พอเข้า turn เราปุ๊บ พอเราจั่ว เขาก็จะตั้งมอนนู่นนี่นั่นได้เต็มที่นะ เพราะงั้นเราเคลียร์ทิ้งไปเลย ตัวนี้เรามีคู่นี้ครับดูสเวิร์มนะ เดี๋ยวเราตีก่อน อ่ะพอเสร็จปุ๊บ main สองครับ ลงเป็นโซนะ เติมบอร์ดนิดหน่อย แล้วก็ synchro ต่อเลย ออกเป็นเคียวอังเจิลครับ เมื่อลงนะรีมูฟการ์ดหนึ่งใบครับรีมูฟไอ field นี้ทิ้งไปนะ ทีนี้เขาก็ต้องจั่วใบเดียวครับ ขึ้นมาสู้กับบอร์ดเกือบเต็มของเรา รีมูฟทิ้งไปเลย พันเลย อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ต่อให้เป็นแบบเป็น Runick หรือเป็นอะไรเงี้ยจั่วใบเดียวมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เวลาเล่นก็เล่นเทียบพอประมาณนะอย่าไปโลภมากครับ ก็จั่วสองใบกลายเป็นแบบเปลี่ยนบอร์ดไปเลยนะ ถ้าเกิดเขาไม่จั่วเนี่ยเขาจะสู้ได้มากกว่านี้นิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Generate ออก Generate เป็นหลักนะ แล้วใส่เป็น Runick มาเสริมนะ จริงๆน่าใส่ Runick เยอะกว่านี้ป่ะ อาจจะเก่งกว่าหรือเปล่า ไอ้พวกนี้ไม่น่าใส่นะ ดูไม่ค่อยเก่ง ก็เดี๋ยวดู main deck ครับเป็น สี่สิบเจ็ด ใบนะ ก็แปลกๆเหมือนกันครับ อย่างว่าครับเขาคงไม่ฮิตใส่ สี่สิบ กันแล้วแหละ ใบแรกครับเป็นแม็กซี่นะ ใบเดียว แล้วก็เป็นโลนไฟครับโลนไฟก็เอาไว้เรียกตัวพืชนะ ตัวพืชก็ search นู่นนี่นั่นเล่นต่อ อุลาระสองครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กสามเลย ไคจูด้วย ไม่เห็นไคจูนานมากนะ ไคจูนี้ด้วย แล้วก็เป็นตัวพืชครับ มีนิทฮอกด้วย แล้วก็เป็นเฮล่าสองใบ ไอตัวดำนี่สองนะ แล้วก็เป็นไทอาร์ตเมื่อกี้ครับ หมวกแดงสามแล้วก็เป็นนิบิรุ ฮาปี้ครับ ชุบชีวิต ดักรูเลอร์ด้วยนะ แล้วก็เป็นบอสเควส ไม่เหมือนจะไม่ค่อยเก่งปะ search สองใบแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะถัดไปก็เป็นใบจั่วครับ จั่วเก้าดาวนะ ส่งมอนเก้าดาวจากมือหรือสนามลงหลุมจั่วสอง และนี่ตอมครับเคลียร์บอร์ดนะ แล้วก็เป็นพัดเก่าครับ ฟิลสามฟิล Runick หนึ่งใบ ชี้นิ้วใบเดียวนะ แล้วก็เป็นเวอร์เรกาซี่ครับ ชี้ดาบครับ แล้วก็เป็น Runick ทิป ไอแฟชชิ่งไฟครับสามใบนะเดทักชั่นครับเหลือใบเดียวนะ แล้วก็เป็นฟรีซิ่งเคิร์ครับค่อนข้างเก่งแหละเซตนี้ มียิงมอนสเปรย์นะ ยิงหลังแล้วก็ใบใบอีเปอร์ใบเดียวครับ แล้วก็เป็นบอสไฟนะสองใบ แล้วก็เป็นบอสรูมไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นหรือเปล่า เอ็กตาก็เป็นพวก Runick เป็นหลักนะ แล้วก็มีเซตของพวก generate นิดๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck generate Runick นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ